ทีเข้ากับยังอยู่สามารถยังอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
นาทีของเฮาผมว่าเพื่อนจะลงฝนจะมาเพื่อนจะออกมาว่าแต่เห็นแล่ไล่อยู่
ป๊าดพี่น้องยังหลายอยู่
เห็นแล่ไล่อยู่
ทีมงานของเราพี่น้องขาทั้งอาจารย์ดนตรีแดนเซอร์หรือว่าทีมเบื้องหลังเข้ากับ standby เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา
ฝนเศร้าบาดใดเข้ากับเตรียมพร้อม
ครับ
อันนี้นี่มันก็จะติดทางด้านไฟ นะ อุ้ยเสียงที่แตกครับแต่ว่า
เขาเป็นว่าการทำงานเขาก็ต้องศรัทธาในอาชีพของเจ้าของคุณแม่
ใช่ค่ะ
นะครับผมบอเป็นมาหอดแล้วเลทเวลาออกไปบอจะเรียนให้พี่น้องเขาเบิ่งอันนั้นอย่างอายเอาเงินมูเจ้าบอซื้อๆซะเนาะ
เพลง
นะครับผมแต่ในเรื่องของสภาพอากาศมันบ่เป็นใจเขาก็ต้องถ่าย
ใช่เลย
เพราะว่าไฟกับน้ำมันก็บ่ถือกันมันจะอายเอาเงินบ่เป็นหยังดอก
เล่นเขาเราเนี่ยตั้งแต่
เขาก็เรียนไง
เราเล่นให้เต็มที่
ป๊าด
เข้าไปยังไงเอาเงินเพิ่น
ผู้สาวพะเยาคืองามแต่พี่น้อง
แม่นล่ะ บ่แม่นในการเฮาโอเค
โอเคแล้ว
วันนี้สิร่วมศิลปินเลย
ค่ะ
รวมศิลปินของเรา
ใช่ค่ะ
ศิลปินบ้านแสงทอง
แม่
นะครับผมมาเบิดมือนี่นะครับผมเอาของพี่ของน้องของเอ้าในช่วงของโชว์บอกว่าน้องเรียกไปแล้ว
ค่ะ
ทั้งที่จอกกับทีมงานมาเกิดเป้าเซ็นระบบเกินอันไหน
โอ้ อ่ะ ป๊าด
ลอย
เปิดแฟลชก็น่าลอยอยู่แล้วแหละ
เครื่องปั่นช็อตเลย
คนยังหลายอยู่พี่น้องเพิ่นถาเบิ่งแหม คนยังเยอะอยู่เลยอ่ะ จะไฟ อย่าเพิ่นเบิ่งระบบไฟก่อนพี่น้องเพราะว่า ทั้งฝนตกทั้งน้ำขังทั้งอหย่างสิแหม อยากจบจะทราบอ่ะ คนยังหลายอยู่พี่น้องพี่น้องเพิ่นจะบ่กลับแหม กว่าสิได้มาเนาะจักปีจังได๋มาจังสิแหม เออ มา สู้เขา สู้สู้ เพิ่นบ่ให้หนีเมื่ออยู่พี่น้อง อิหยัง โอ้
ช่าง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 
สี่สี่สี่
เบิกขาครูเลย
เดี๋ยวนะ เอาอย่างนี้ดีไหมครับ ว่า จอเนาะ
สู้ๆนะจ้าทีมงานเฮา
ทางทีมไฟเดี๋ยวเราเปิด มีใหญ่
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเบิ่งมารับกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเพิ่งยังบ่หนีอยู่พี่น้อง
เปิด PA ใหญ่ให้ผมหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะแล้วก็ FC หน้าเวทีด้วยนะคะ ชี้แจงก่อนนะคะนุขอชี้แจงก่อนว่า เราจะไลฟ์ให้ชมฟรีทางเพจหมอลำแพรวพราวนี้นะคะส่วนกลุ่มปิดเดี๋ยวเราจะเลื่อนนะคะพี่น้องเลื่อนไปเป็นมืออื่นนะคะ
Two สวัสดีครับ check one two
เพราะว่ามันดึกแล้วนะคะพี่น้อง
สวัสดีครับ check one two ฮัลโหล2 3 4 3 4 5 6 7 8 9 10 check one two
ไฟใสสีว่าต้องเล่นนะครับเอาไฟสว่างเปิดให้พี่น้องเขาเปิดให้พี่น้องเขาได้เบิ่งก่อน เอาแค่ไฟเคลียร์คือไฟสว่างตรงนี้ จอไม่เอาจอก็เอาลงเลย เนาะ ครับ เราจะจับไปทีละที่ให้พี่น้องเขาได้ใส่เสียงในก่อนตอนนี้ ให้มันได้เล่นไปก่อน แก้สถานการณ์ไปก่อน
ตัดอันที่มันมีปัญหาออกก่อนนะคะพี่น้องซ้ำให้เล่นให้พี่น้องได้เบิ่งในก่อนโอ้ยซ้ำให้พี่น้องได้เล่นก่อนนะคะพี่น้องได้โอ้ยซ้ำให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนโอ้ยนุสีกับสติบ่มีบัดนี้
แล้วเราเปิดอันนี้
มันใส่ไฟหลายมันไม่รู้ว่ามันกี่ไปที่เราเลย
แม่นแม่ แฟนคลับยังเยอะมากค่ะ กำลังใจเด้อขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ตอนนี้ยังอยู่เหมือดอยู่พี่น้อง
ด้วยนะคะทุกคนค่ะ ไฟช็อตมันโดนน้ำเยอะหน่อยเราไม่รู้ว่าจุดไหนมันรั่วบ้าง
เมนนะคะพี่น้องน้ำกับไฟมาถือกันใช่ไหม
อาจจะแบบรั่วแบบจุดเล็กๆมันก็ตัดได้ พี่น้องกระทาซุปลูก
FC กับบนนี้ไปใส่เลยพี่น้อง FC ยังอยู่หนาแน่นหน้าเวทีมากนะคะ เมืองที่ลา
มันเป็นอย่าง
ก็ว่ามันเลย ก็จำจุดบ่ได้ไหมเราคือ
เพราะมันเปียกเบิดชั่วโมง
ได้อยู่แต่ว่าเป็นอะไรอีกแต่ละจุด มันตอนที่บอกเรื่องเสียก็จะแต่ว่าเรื่องเสียได้อยู่
ให้เขาทอดไฟใช่ไหมครับ เอาสัก
เอาไปเอิ้นพ่อเหียนมากก็ได้
หน้าพอ
เดี๋ยว
แล้วตู้เขาอ่ะให้ถอดจากเครื่องปั่นปิดไปเลย
อะไรนะ
ใครเห็นเพื่อนใครเห็นทีม สละดับอีพ่อเนาะบ่เนาะ น้ำหาปั่นพ่อเหียน ปอไฟบ่เฮาบ่หัวมันช็อตมันหัวหม้องไหนนะให้เพิ่นมาถอดออกบ่เลยแม่
แล้วก็ดับของเขาเลยฮะ
เพิ่นแรกขึ้นมานี่ฮอดสี่มาหั่น พอทีมจอนะ พ่อเหียน เอาเพิ่นมันเบิดบ่ พ่อเป็นยังไงโอเคเหรอบ่ค่ะ เอาซ้ำนี่ละอาจารย์บ่เอาซ้ำที่อันไหนบ่สำคัญตัดออกเลยนะพ่อ เอาแค่ไฟที่สว่างพอนิดนึงแม่นค่ะ ไฟยังห้องก็บ่ต้องเลยเอาซ้ำนี่ละพ่อเอาแค่หุ้งซ้ำนี่พ่อ โอเคนะคะเดี๋ยว หนูคุยไปแล้ว <laughs> แม่เพิ่นบอกว่าเปลี่ยนคนเปลี่ยนเจ้าออก <laughs> น่าจะลงตัวแล้วแหละ ได้แล้วนะคะ เอาซ้ำนี่ละเขาสิเอาซ้ำนี่เลย บอกเพื่อนแล้ว บอกเพื่อนว่าอะไรเพื่อนเอาซ้ำนี่บอกเพื่อนเราถามอยู่ ก็เลยว่าซ้ำนี่ก็ได้พ่อ เพื่อนกำลังไล่เชี่ยแล้วเพื่อนไล่เชี่ยแล้ว ไอ้ทีมไฟเราบอกแล้วว่าซ้ำนี่แล้วท่าน โอเค บอกไหมบอกไหม
เช็ค
เออ
เช็คเช็ค
มาสิ บอกเพื่อนเที่ยงหรอ
บอกแล้วคุยแล้ว
อ่ะโอเค
โอเคได้แล้วนะ
ขอแค่คานไฟตรงเดียวครับโอเค
ไปด้านหน้า
คานไฟตรงนี้ตรงเดียว ไฟกระพริบข้างบนตรงจอก็ไม่เอา ครับผม
ตอนนี้เขาแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไปก่อนนะคะพี่น้องเพราะว่าอันไหนที่ไม่สามารถตัดออกก่อนนะคะพี่น้องเอาแค่ไฟสว่างให้พี่น้องได้เห็นเข้าบนเวทีนะคะพี่น้องส่วนจอแบบสีสันไฟบีมไฟอะไรเราไฟเราจะปลดออกก่อนนะครับเพราะว่าระบบไฟมันหลายเขาบอกว่าหม่องไหนมันช็อตมันหัวนะคะพี่น้องอันต้องปลดออกก่อนนะเพื่อบ่เป็นการตัดไฟนะคะ บ่เป็นการตัดอันนั้นไฟช็อตจังสินะ
กรุณาให้สัญญาณครับด้วยนะครับ
ปลดออกก่อนปลดออกทุกอย่างให้เหลือแค่ไฟข้างหน้าเนี่ย
เขาบอกว่าให้สัญญาณเลย
เอาลองมึงนะ
เอาซีเทสสนุกก่อน
สีบอล ยังแย่งที่เมนชั่นอะไรครับ
อันนี้ก็ไม่ได้เกิด
สาวเสริมสวยซะเอามักสาวเสริมสวยซะเช็คขอ มักสาวเสริมสวยไม่ยังได้ฟอนเลยเร็ว
อันนี้ในสคริปต์อยู่เลย
ฮะ
อันนี้ในสคริปต์อยู่เลย
เอาลองเบิ่ง
เอาไปให้สาวเสริมสวยกันเลย
นี่ดูสิขอ
ให้สาวเสริมสวยครับ
สาวเสริมสวยจ้ะ
ไปเลย
ไม่เป่าแซกเป่ายังความไงแบบพูดไป อาจารย์เท่าสู้ๆเด้อ
เช็คระบบ
เฮ้
อ้าว เช็คหาเบอร์
ฟ้อนน้ำแล้ว ฟ้อนหา
เริ่มต้นไปด้วยกัน ลูกน้ำกันเด้อขอจะลูกกันเด้อมือรองเด้อ สู้กันเข้า สวัสดีค่ะสวยพี่หมิว
โอ้ยเดนะหัวแต่ว่างก็ดอกกำลังเจ้าคนยังไปรวยสาวต้องช่วยเจ้าคนในหัวลงคนต้องสองแนแถวบงแยงคนแก้มตาแล้วน้องมาแก้มแล้วน้องมองเขาใส่เองนะทุกเจ้า บ้านเป็นบนที่พ่อแล้ว ใจสว่างมากจากว่างในเรื่องยา เป็นเหลืองยังเวลา ใจ เหตุการณ์ตั้งที่แต่การเหตุการณ์ใจแค่ปะเราบริการทางก็ลงคนสาวแต่ที่ไปต่อ กลับมาที่บริการการก็จะดีใจแน่ บนพอผู้งานแต่มาลงทุนว่าแลกจะลง ทำกับเจ้าไผ่ไม่ ทำกับเจ้าไผ่ไม่เห็นกระตังสูงกระล่ามาตกแรงใจทุ่มมาหักหรือผิดก็เลยลงทุ่มมาหักหรือผิดก็เลยลงใจหนูกันตาย แต่ว่าละกันผมว่าเอาผมว่าผมยากกับบ้านยอมมาซอยลงเพลงลอย ลอย
สอนพี่น้องฟ้อนนี่
เพราะนั้นน้องคนใสใจเย็นเย็นแม่นางเอ้ยมาหัวใจละเสียละตังสุดบ้านบอสนาก็ถึงแม่มายากบอสนาก็ถึงแม่มายากที่จะพบมาหาหมอบอก ตัวก็เดียวมาคอยตัวก็เดียวมาคอยมันต้องเดือดร้อนก็คอยมาคอยมันจะมองกระทง มันจะมองกระทงที่เอาเรื่องของน้อง ขอบคุณค่ะ อย่าได้ดีใจไม่รวยไม่ใจนั้นเป็นคนรวยจะเป็นคนสวยและเสียดู มาเราจอบเที่ยวกับแอมอง ลาได้เลยมาหัวใจละตังกันสุขมาลูกยังอายก็เลยจอบที่สวยลูกยังอายก็โจกมอเอาไม่ลงมาถามตัว บา บาย
ขอบคุณแม่มากๆนะคะ ขอบคุณผอ.วิเชียรนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอ้ยผอ.วิเชียรอยู่ไหนเนาะ
เอาก็จะคือแล้วเนาะ คือจะคือแล้วที่ไปพ่อที่ไป่พ่อที่มาได้แล้ว
นี
ม้วนไปไหนอยู่ดิ
เทส
คือแล้วบัดนี้มันยิ้มบ่ออกอีนี้คุณแม่ตอนนี้เริ่มยิ้มออกแล้ว
test หนึ่งเพลงนะพี่น้อง
อย่างละว่า
แล้วว่าเจ้าอย่างเดียวแล้วว่า
ฮะ เอาประชาสัมพันธ์แดงว่างันฝนตกพี่น้องเขามาหลังหันมุกคอยเอาป้ายผู้สนับสนุนเอาป้ายผู้สนับสนุนมุกคอยไปน้ำ
เอาไปนั่ง
เจ็บเอาไปใส่อย่างนี้มุกคอยน้ำหายเป็นสติให้จังไหนมืออื่น
ประกาศเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไหมมุกคอยแน่
ผู้ใดเอาป้ายแบบนี้ไป เอาป้ายไฟลายสูตรดีไลท์ไป นะคะกรุณาเก็บมาส่งคืนหลังเวที
ด้วย
ด้วย เรามีรางวัลนำจับให้
โอ๊ย โดยการดมเหล้า
โดยการหอมแก้ม
หอมแก้มเจ้าบอก
เอาพี่น้องขาฝากเด้อผู้ใดเอาไปนะครับป้ายหลังเวทีนะคะป้ายลายสูตรดีไลท์นะคะส่งคืนด้านหลังเวทีให้ด้วย
เอามาแล้วเอามาแล้วบอกเอามาแล้วบอก
โอเคครบแล้วเนาะ
เอามาเอาพี่อีกเรื่องไปเรื่องเอาถือเอา